ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ เนี่ยเขาเรียกเหรียญชุบนิกเกิล อันนี้คือเหรียญชุบนิกเกิล กับ นิกเกิลก็คือสีขาวเนี่ย กับ ชุบโครเมียม ไอ้เจ้าแบงค์ทันน็อตชุบโครเมียมไหมท่อชุบโครเมียมทันไหม
ทันเด็กก่อนชอบทำ
ผมจะบอกว่า เรื่องราวของนิกเกิล ในอดีตคือสิ่งที่เป็นสีขาวเคลือบเงาเนี่ย ในอดีตอ่ะมันจะบาง นะมันจะบาง บางมาก นะแต่ถ้าในยุคใหม่ หาเหรียญชุบนิกเกิลยุคใหม่วิธีเช่นเม็ดแตงปู่ทวดยุคหลังๆมีไหม เนี่ย เห็นไหมครับปี17ปี1กว่า เนี่ยปี1กว่าอันนี้18นะพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ สร้างและเสกมีอีกไหม อันเนี้ย12นิกเกิลจะเป็นนิกเกิลตัวเดียวกันครับ เนี่ย1กว่า0กว่านิกเกิลตัวเดียวกัน
ไม่
เห็นไหมฮะแต่ถ้าคุณไปเจอเม็ดแตง อาจารย์นองเนี่ยโอ้โหจะหนาเลย เพื่อนๆต้องเข้าใจกันว่านิกเกิลกับโครเมียม เนี่ยถ้าเป็นพระชุบนิกเกิลบางๆนิกเกิลแท้พระแท้ เพราะของเก๊เนี่ย เหมือนกันไหมฮะ ไม่เหมือน เห็นป่ะแต่ถ้าเป็นนิกเกิลเนี่ย คุณเห็นเหรียญนิกเกิลบ่อยๆเขาจะบาง ถ้าเป็นชุบโครเมียมสมัยนี้เหมือนชุบท่อรถอ่ะ
ใช่
หรือไปดูเหรียญอาจารย์นองปี30 ฝ่าเนี่ย จะหนาๆพระจะเบอร์ตื้นๆเนี่ยเห็นไหมนิกเกิลปี1กว่า ดูให้ชินตา ฉะนั้นเมื่อมาถึง นะครับเวลาที่เรามาเจอเหรียญ บล็อกที่คนไม่เคยเห็น แหวนชุบนิกเกิล แท้ไหมครับแท้ ปัญหามาเจอถึงเหรียญนี้ แบบเนี้ยแท้ไหมครับ เนี่ยแบบเนี้ยแท้ไหมครับ คำตอบคือแท้ เป็นเหรียญอาจารย์มั่น ภูริทัตโต อาจารย์ฟั่นเสก เห็นไหมครับ และถ้า เหรียญอาจารย์ฟั่น บล็อกไม่มีงามเอก เป็นนิกเกิลแบบเนี้ยแท้ไหมครับ เนี่ยมันมาถึงว่าถ้าเหรียญอาจารย์ฟั่นบล็อกไม่มีงามเอก แล้วชุบนิกเกิลแบบนี้จะแท้ไหมแอดมินเปิดชุดเหรียญอาจารย์ฟั่นให้พี่หน่อย คำตอบคือ เหรียญพ่อผาง เห็นไหมครับ ชุบนิกเกิล แท้ เหรียญหน้าเนี้ย สมัยก่อนเขาอาจจะตีเก๊ แต่ผมบอกเลย คนทำเก๊มันไม่สามารถไปชุบนิกเกิลได้หรอกครับในอดีตนะ เหรียญบล็อกเนี้ยจะมีทองแดง ทองแดงมันปู ทองแดงลมดำ ดูเหรียญอาปาก้าพี่หน่อย อ่ะเดี๋ยวมานี่ลูก เวลาผมจะวิจัยอะไรทีผมต้องซื้อขนาดนี้ ถามว่าผมรับเช่าพระไหมที่เห็นอยู่เนี่ยซื้อมาทั้งนั้นนะไม่ได้ขโมยเข้ามา อ้าว นี่ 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 เพี้ยนเพี้ยนดูนะ ฮะเพี้ยนเพี้ยน อาจารย์ฟั่นเนี่ยนิกเกิลแบบเนี้ย ตรงปีหนึ่งกว่าไหม
อัลปาก้าไม่ชุบมีไหมครับ
นิกเกิลแบบเนี้ยตรงปีหนึ่งกว่าไหม แล้วยิ่งเจอเหรียญ ชุบนิกเกิลถลอกปอกเปิกอย่างเงี้ย เหมือนอะไร เหมือนเม็ดแตงปู่ทวดไหม
สบาย
เหมือนเหรียญโกเพราะเงินอัญหอมไหม ที่ออกทุ่งลีอ่ะ
ตรงครับ
ใช่ไหมครับ พระแท้ถูกตีเป็นเก๊เยอะมาก เพราะไอ้คนดู
ตรงครับ
ไม่รู้วิธีการผลิตพระเครื่อง ใช่ไหมครับ ผมเจอเหรียญที่นิกเกิลเป็นแบบเนี้ย เนี่ย คุณเคยเจอเหรียญเก๊ ที่นิกเกิลตรงปีหนึ่งกว่าแบบนี้ไหมล่ะ เม็ดแตงปู่ทวดอ่ะถ้าเก๊ชุบโครเมียมหมดอ่ะ
จำเหมือน
เห็นไหมครับ
ไม่เหมือน
ถ้าเราเข้าใจวิธีการผลิตเหรียญ เราจะรู้เลยออโต้ว่าไอ้คนทำเก๊อะ มันจะไปหาเครื่องชุบนิกเกิลที่ไหน เหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับในหนึ่งรุ่นนะถ้ามีทองเหลืองด้วยทองแดงด้วยลมดำด้วยมันปูด้วยลงยาด้วยเหรียญนั้นเป็นเหรียญรุ่นนิยม รุ่นที่มีวิธีการจัดสร้างที่ยิ่งใหญ่โด่งดังเขาถึงทำหลายแบบ ถูกไหมก็เหมือนเหรียญที่มีการจัดสร้างเนื้อทองแดงเนื้ออัปปะก้าเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อนวะ ผมจะบอกว่าเหรียญพ่อผางอ่ะเหรียญบล็อกเนี้ยเป็นบล็อกที่มีคนแขวนจากจนๆแล้วรวยได้ แล้วเหรียญบล็อกเนี้ยจะมีชุบนิกเกิลจะมีทองแดง มีลงยาด้วย บล็อกไม่มีงามเอก บล็อกไม่มีงามเอกบล็อกไม่มีงามเอก มีเหรียญนิกเกิลด้วย
พี่ให้ความรู้ชัดเจนมากครับ
มีเหรียญลมดำด้วย
ขอสโลแกนนิดนึงครับ
ลมดำตรงปีไหม ใต้คอเหรียญมีเส้นกระเตี๋ยวด้วย ลมดำปีหนึ่งกว่า ลมร้อน เห็นไหมครับฉะนั้นเหรียญอาจารย์ฝั้นบล็อกไม่มีงามเอกมีทั้งลมดำ ทองเหลือง นะ อัปปาก้านิกเกิล ทองเหลืองนิกเกิล นะ ทองแดงลมดำ ซึ่งนี่เป็นธรรมชาติของเหรียญแท้ปีหนึ่งกว่าที่ดูง่ายทั้งหมดทั้งมวล พระบล็อกแปลกๆผมบอกเลยเป็นพระแท้อัตโนมัติแต่สร้างคนละวาระหรือคนละปี พระเก๊มีแบบเดียวครับถอดพระเก๊แกะบล็อกใหม่ เพอเจอร์ครับ
เขาผ่านเท่าไหร่ครับ พี่กวีซิ่ง
นะ โอ้โหพ่อผางอ่ะเขาเล่นบล็อกคงเคใช่ป่ะเขาเล่นนู่นนี่นั่นสำหรับผมอ่ะผมชอบเหรียญบล็อกนี้เพราะเป็นบล็อกที่มีทั้งเนื้อลงยาด้วยนะมีเนื้อลงยามีทองแดงมันปูทองแดงลมดำมีนิกเกิลแสดงว่ารุ่นนี้ต้องมีการจัดสร้างที่ยิ่งใหญ่ สมัยก่อนถูกตีเก๊
เป็นรุ่นอะไรครับหน้าแปลก
คือต้องบอกครับว่า เนี่ยฮะผมไม่ใช่คนสร้างผมไม่รู้หรอก แต่ผมสามารถดูได้ว่า เหรียญเหล่านี้ สร้างขึ้นในปีหนึ่งกว่า แต่คนที่ตีพระหน้าแปลกเก๊เอาว่ารุ่นที่ขายกันอยู่เนี่ย ถูกป่ะบางรุ่นยังไม่รู้เลย ว่าสร้างยังไงปีอะไรรุ่นอะไร
มีฝาบาทด้วย
นะฮะฉะนั้นผมจึงบอกว่าเหรียญเนี่ย เหรียญหน้าแปลกเป็นเหรียญแท้อัตโนมัติ แต่เซียนพระมันฝังหัวกันมาให้เล่นหน้าเดียว
ถ้าพ่อค้าพันทิป มันเจอแบบนี้มันตีเก๊หมด
ก็ถามว่าตีเก๊ถามว่าคุณเป็นคนสร้างเหรอ
ดูแล้วเข้าใจเลยค่ะชัดเจนมาก
นะฮะฉะนั้น ผมบอกเลยพระที่เป็นหน้าแปลกเป็นพระแท้อัตโนมัติ ทุกหลวงพ่อด้วย แต่สร้างคนละครั้ง เก๊มีแบบเดียวถอด ตื้นไหม ตื้น ธรรมชาติเหมือน พระแท้ไหมไม่เหมือน แล้วผมบอกเลยว่าคนทำเก๊แกะบล็อกใหม่อ่ะคนทำเก๊มีปัญญาแกะบล็อกเองอะครับ มันแกะไม่ได้หรอกครับ ช่างเขายังแกะเหล็กเป็นบล็อกพระไม่ได้เลย คนทำเก๊นะจะไปนั่งแกะเหล็กให้เป็นบล็อก สมมุติว่าฟุกทำมาได้จริงแต่ไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว ฟุกทำมาได้จริงผมถามคำหนึ่งไปเอาเครื่องที่ไหนปั๊ม เอาบล็อกประกบกันแล้วเอาค้อนตอกหรือไง และเอาเครื่องมือที่ไหนรีดแผ่นโลหะ เพื่อมาปั๊มเหรียญ มันไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ ผู้ชำนาญการ นะแล้วเก๊ออกมาหน้าไม่เหมือนขายไม่ได้เก๊มาทำไม
รบกวนลงกล้องเหรียญที่สึกหน่อยครับขอแคปไว้เป็นข้อมูลครับพี่สายเขียวสายเขียว
ได้ครับ
ถูกต้องที่สุดครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ ไอคนที่พ่อค้าไม่เหมือนที่มันขายหรือไม่เหมือนที่ลูกพี่มันขาย มันก็บอกว่าเก๊แต่พระเหล่านี้เขามีคนที่รับมาจากวัดยังอยู่เคยไปถามเขาไหม ไม่เคย สมเด็จหลังตาแผ่นดินทุกวันนี้ในกระดานเว็บแต่ละเว็บไซต์ถูกปิดหมด ทุกวันนี้คนหันมานะ เล่นหาสมเด็จหลังตาแผ่นดินกันอย่างกว้างขวางทั่วประเทศเพราะเขารู้แล้วและที่สำคัญคุณเห็นเหรียญไหมแต่ละสภาพถูกใช้ไหม
ไม่มีงามเอกเขาบอกว่าบล็อกของวัดครับอาจารย์มีคนรับจากวัดจริง
ใช่ครับ แล้วคุณเห็นไหมเหรียญเนี่ย ถูกใช้ พระเก๊จะมีคนแขวนใช้ทุกสภาพไหม
พ่อค้าพระมันชอบแอบอ้างพระเก๊แกะบล็อกใหม่
ไม่มันฟังคนเมาคนแรกพูดแล้วมันไม่รู้ไงมันก็เลยจำมาพูดต่อ ทุกวันนี้นะครับพระบล็อกหน้าแปลกหลายหลวงพ่อที่เอากลับมาเล่นได้เช่นพ่อแดงเขาบันไดอิฐ
ใช่
เล่นได้ทุกหน้าแล้ว เมื่อก่อนก็บอกว่าบล็อกตาไก่แท้บล็อกเดียว
ใช่
ตอนนี้พ่อแดงเขาบันไดอิฐเล่นทุกบล็อกพ่อผางกลับมาเล่นทุกบล็อกปู่ทวดเล่นทุกบล็อก
ใช่
พ่อเงินดอยหอมหน้าแปลกๆสมัยก่อนก็ตีเก๊ปัจจุบันก็เอากลับมาเล่นได้ทุกบล็อก
ตาแผ่นดินมีประกวดแล้วนะครับ2495
ตาแผ่นดินมีรายการประกวดแล้วอ้าว เรียบร้อยครับก็พระแท้ครับ
พี่หนูธนกิจบอกว่าผมเป็นอีกคนที่เห็นคนอีสานแขวนคอเยอะมากๆผมเคยอีสาน
เนี่ยฉะนั้นเหรียญอาจารย์ฝั้นบล็อกไม่มีงามเอก เป็นเหรียญแท้ครับ แล้วเผลอๆเพราะว่าคุณคิดว่าเก๊คุณก็เลยไม่ไปหาข้อมูลต่อ แล้วเผลอๆนะพอคุณไปหาข้อมูลเหรียญบล็อกเนี้ย ถ้าถามผมนะ อาจจะน่าแขวนกว่าเหรียญแพงๆก็ได้ เพราะเหรียญรุ่นหนึ่งที่มีทั้งทองแดงลมดำมีทั้งทองเหลืองมีทั้งอัปปาก้านิกเกิลทองเหลืองนิกเกิลเนี่ย บ่งบอกถึงพิธีสำคัญ และมีการจัดสร้าง นะโดยการใช้ทุนสูงเพราะสร้างหลายเนื้อหลายรูปแบบพระเก๊ไม่ทำหลายรูปแบบหรอกครับ นี่คือการศึกษาพระเครื่องของผมจาก การให้ความสำคัญกับวิธีการผลิต ชอบอยากให้มีดราม่า เยอะๆหลวงพ่อจะได้กลับวัดไวๆ เนี่ยเหรียญนี้คือเป็นเหรียญที่หยิบมาผิวนี่คือแท้ออโต้เลยนะลมร้อนเนี่ย ซื้อพ่อแดงเขาบัณฑิตก็ซื้อลมเนี้ย ซื้อเหรียญปีหนึ่งกว่าคุณต้องซื้อลมนี้หมดอะ ลมร้อนขึ้นลุงเนี่ย
ผมนั่งเงียบๆอยู่หลังห้องครับอาจารย์
นะ นี่ฉะนั้นเมื่อคุณไปเจอเหรียญพ่อผางแบบนี้ นิกเกิลตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกัน เหรียญเนี้ย ข้างล่างมีตัวหนังสือเขียน ใต้ฐาน โทษนะครับ นี่ ชอทอ ยันอุเห็นไหม นิกเกิลตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันโลด และเหรียญแบบนี้ต้องสร้างน้อยกว่าทองแดงด้วย และต้องแพงกว่าทองแดงด้วยตอนออกจากวัด ผมรณรงค์ให้ตั้งค่านิยมพระเครื่องตามค่านิยมที่ออกจากวัด ทางวัดเนี่ยตอนที่เขาออกอะไรแพงอะไรถูกเนี่ยคือจำนวนการสร้างและต้นทุนการผลิต ถูกไหมฮะแต่ปัจจุบันราคาที่ตั้งขึ้นถูกแพงตามใจฉันฉันมีอะไรนั้นก็แพงฉันขายหมดแล้วอันนั้นก็ถูกฉันมีแบบใหม่มาแบบนี้ก็แพงทุกวันนี้พระมันจึงเกิดบล็อกขึ้นเยอะแยะมากมายฮะ นะ มีทั้งบล็อกนิยมบล็อกนิยมกว่าบล็อกนิยมไปแล้ว นะบล็อกนิยมบล็อกนิยม นะครับ วันนี้ก็เรื่องราวของอาจารย์ฝั้น นะแล้ววันหนึ่งที่เราได้มาเจอ เหรียญกรมหลวง นิกเกิลแบบนี้ นี่เหรียญปี17นะ วันนี้มาเจอเหรียญที่ลงมาสอน17ด้วย ใครบอกว่าเหรียญกรมหลวงชุมพรหลังปู่ศุขเป็นเหรียญอุปโลก ติ๊งต้อง วันนี้มีเหรียญปี17ขึ้นมาอีก ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมหยิบให้คุณดูเนี่ยล้วนเป็นเหรียญแท้ทั้งสิ้น เก๋เก่าไม่มี มีแต่พระเก่า นะที่ถูกคนติ๊งต้องตีว่าเป็นพระเก๋ เรากลับมาเล่นพระ จากวิธีการผลิตจากเนื้องานในแต่ละปีแต่ละยุคกันได้แล้วนี่แหละครับสิ่งที่จะทำให้วงการพระเครื่องมันก้าวเข้าไปสู่คำว่ามาตรฐานสากลมาตรฐานคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ เนี่ย เห็นไหมครับทุกหน้า เป็นเหรียญแท้หมด แล้วเวลาไปหาวาระการสร้างจริงๆก็ชัดเจนเหรียญนี้แจกโรงเรียนนายเรือปี04เขาเขียนรุ่นหนึ่งเพราะอะไร
อืม
ไม่ใช่รุ่นหนึ่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นรุ่นหนึ่งของโรงเรียนนายเรือ
ครับ อืม
นะเป็นรุ่นหนึ่ง นี่อย่างเงี้ย
ก้นถุงพระเต
ครับ นะเป็นรุ่นหนึ่งของโรงเรียนนายเรือ ฉะนั้นมีมาผมซื้อหมดแล้วครับเหรียญกรมหลวงหลังปู่ศุขเนี่ยเพราะเป็นเหรียญแท้ นี่รุ่นหนึ่งเนี่ยคือรุ่นหนึ่งของโรงเรียนนายเรือ ไม่ใช่รุ่นหนึ่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า เข้าใจบอ เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนคุณสร้างปู่ทวดอ่ะ ปู่ทวดรุ่นแรกวัดช้างให้ปี 2500ปู่ทวดอาจารย์น้องรุ่นแรกที่เขียนรุ่นหนึ่งอ่ะใช่ปี2500ไหม
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปู่ทวดห้วยมงคลรุ่นหนึ่ง ก็ไม่ใช่ปี2500แต่เป็นรุ่นหนึ่งของห้วยมงคลไม่ไปตีเก๊อะ ปู่ทวดรุ่นหนึ่งอาจารย์น้องไม่ไปตีเก๊อะคำว่ารุ่นหนึ่งอ่ะ แค่คนแรกมันเมาแล้วมันพูดไอ้คนที่ฟังต่อจากมันมาก็ไม่รู้วิธีการสร้างพระก็จำมาพูดต่อ คิดว่าคนเมาคนนั้นน่ะสำเร็จวรยุทธ์ขั้นเทพมาแล้ว ที่เขาเขียนรุ่นหนึ่งน่ะคือรุ่นหนึ่งโรงเรียนนายเรือ ปีอะไรปี04ใช่ไหมครับอ้าวแล้วรอสอล่ะรอสอ129คืออะไรโอ้โหตอนนั้นยังไม่มีการสร้างพระรอสอ129คือปีที่กรมหลวงชุมพร ดำริให้แยกโรงเรียนนายเรือออกมา เหมือนก่อกำเนิดโรงเรียนนายเรือเนี่ย นะตอนรอสอ129เข้าใจบอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเหรียญเนี่ยเขาระลึกสิ่งที่มีความหมาย นะครับฉะนั้นอยากให้นะครับ คนที่เล่นพระเข้าใจในเรื่องนี้ด้วย และสุดท้ายแล้วพอเวลาเป็นดราม่าผมชอบตรงไหนรู้ไหม
ครับ
คนที่เขารับ กับมือเนี่ยเขาจะออกมาให้ข้อมูล
อืม
จากที่เขาอยู่บ้านเขาไม่ได้เล่นพระเขาไม่รู้ว่าไอ้พวกพ่อค้าพระไปตีพระ ที่เขารับจากวัดมาเหล่านี้เก๊ไปเสร็จแล้วเขาอยู่กับบ้านเขาไม่รู้ไงแต่พอเป็นประเด็นดราม่าปุ๊บลูกไปถามพ่ออันนี้ที่บ้านเราก็มีมันแท้หรือมันเก๊ยังไงพ่อเขาจึงจะได้ข้อมูลจากคนรับกับวัดมายืนยัน แท้ครับ แท้ครับ ไอคนที่บอกว่าเหรียญเหล่านี้เก๊ครับ เชื่อฮะมันอธิบายอะไรไม่ได้หรอกครับบอกไม่ได้ว่าเก๊ที่ไหนใครทำแล้วจะมาหักล้างข้อมูลที่ผมพูดก็ไม่ได้ด้วย เพราะข้อมูลที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาบนประเทศไทย มันมีคนทันมันมีคนอยู่มันมีคนรับมันมีเหตุการณ์มีวาระการจัดสร้างจริง แต่ประเด็นคือทำไม ถึงไปปากพ้อยตีอะไรเหล่านี้ว่าเก๊ แล้วการแจกนะเขาต้องแจกทหารเรือด้วยแต่ไอคนตีเก๊บางคนน่ะม.6
ใช่
ยังเรียนไม่จบเลย
ใช่
ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นทหารกับเขาหรอก
ใช่
แต่ไปตีเหรียญเหล่านี้เก๊ ถือกล้องเขาหน่อยคิดว่าข้าเป็นเทพเจ้า ถือกล้องส่องพระได้วิญญาณเซียนเข้าสิงทันทีฉันเป็นเทพเจ้าทันที พูดอะไรต้องเชื่อฉัน ไม่เอาบายนะครับผ่าน อ่ะวันนี้พิสูจน์อะไรสักเล็กน้อย ไหนๆก็มาแล้วเมื่อกี้ใครถามพ่อผาง เนื้ออัปปะก้า ชุบนิกเกิล เหรียญนี้ เอาเหรียญละ 1,500 มีให้5เหรียญ
มี5 เหรียญ
มีให้5เหรียญ
1,500 5 เหรียญ
ดูคอมเมนต์แล้วขานชื่อด้วยเพราะต่อไปเหรียญพ่อผางเหรียญที่จะแพง และเล่นง่ายคือเหรียญอัปปาก้าชุบนิกเกิล เพราะต้นทุนการทำแพงกว่าทองแดง
ขออีก 1,500
ธรรมดา มีให้5เหรียญและไอเราจะมีถึง5เหรียญหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
1 2 3 4
เนี่ยเวลาที่ผมจะสรุปอะไรเนี่ยผมต้องซื้อ มาเยอะขนาดนี้เพื่อให้เห็นเยอะๆแล้ววิจัยครับ
ครบแล้วนะพี่5 เหรียญ
ครบแล้วขานชื่อด้วย
พี่ศักดิ์สิทธิ์
พี่ศักดิ์สิทธิ์ครบรู้เรื่องใส่ไข่ปลา
กดออก
อ่ะนะเพราะเดี๋ยวกดออกแล้วจะหาย
ใช่มีปัญหา